สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มมาเที่ยวจะกินข้าวแต่ไม่มีช้อนกินเลยไปขอยืมรีสอร์ทพอได้ยินค่าบริการลั่นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์หลังได้ไปพักในที่พักแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายกซึ่งเจ้าของโพสต์ได้ซื้อข้าวจากข้างนอกมาทานแต่ไม่มีช้อนทานข้าวเลยตัดสินใจไปยืมของรีสอร์ทแต่พนักงานได้แจ้งมาทันทีว่าค่าเช่าจานช้อนชุดละสองร้อยบาทงานนี้เจ้าของโพสต์ไม่รอช้าใช้มือทานแทนก็ได้ไม่ง้อรีสอร์ทโดยเจ้าของโพสต์ได้ระบุข้อความว่าสั่งข้าวจากข้างนอกมากินแล้วช้อนอยู่อีกถุงหมดเลยไปขอยืมช้อนรีสอร์ทพนักงานบอกค่าเช่าชุดช้อนจานสองร้อยค่ะทุกอย่างเป็นเงินหมดที่พักแห่งหนึ่งที่นครนายกท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากอาทิเช่นคิดว่าช้อนของรีสอร์ทน่าจะทำมาจากทองเลยจะให้เช่าสองร้อยอีกท่านบอกว่าน่าจะตำหนิร้านขายข้าวนะคะอีกท่านบอกว่าคือมีคนยืมแล้วหายมีเท่าไหร่ก็หมดนะก็น่าเห็นใจเขาแต่ถ้ามีแบบมัดจำเราคืนช้อนเขาก็จ่ายเงินคืนแต่เปิบมือก็อร่อยนะอีกท่านบอกว่าฉีกฝากล่องตรงมุมค่ะใช้แทนช้อนได้อีกท่านบอกว่าใช้มุมของกล่องโฟมก็ได้ค่ะอีกท่านบอกว่าน่าอร่อยค่ะช่างเถอะค่ะตอนพี่เด็กๆที่บ้านนอกทานมือกันทั้งบ้านเป็นต้น
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ